สวัสดีค่ะ ชื่อโอลีฟ ฐิติชญา ชิวปรีชานะคะ รับบทเป็นเอมิค่ะ เอมิก็จะเป็นผู้หญิงที่ค่อนข้าง conservative ค่ะ อะไรที่มันควรจะคงอยู่อย่างนั้น เอมิก็จะให้มันคงอยู่อย่างนั้น อย่างเช่น ผู้หญิงกับผู้ชายแต่งงานกันหรือว่าเป็นแฟนกันก็ไม่ควรมีเรื่องนอกใจกันอะไรเงี้ย ควรจะทำอะไรให้มันถูกต้อง มีมีกรอบความถูกผิดเป็นของตัวเองอะค่ะ ถ้าเกิดสมมติว่าใครทำผิดก็คือผิดอะไรเงี้ยค่ะ จะแบบไม่ค่อยยืดหยุ่นมากมายอะไรอย่างนี้ ตอนสั่งก็บอกไปแล้วนี่ว่าไม่ใส่กุ้งอะ แล้วก็จะเป็นคนที่ perfectionist มาก ต้องเป๊ะ นี่ boyfriend material เป็นอย่างนี้ ผู้หญิงที่จะเรียบร้อยเป็นอย่างนี้ อะไรอย่างเงี้ย มันค่อนข้างจะแตกต่างกับเราประมาณนึง แบบสมมุติถ้าเป็นเราเราโมโหเราก็จะตะโกนออกไปเลยด่าไปเลย แต่เอมี่อ่ะเป็นคนที่ถ้าโมโหอ่ะเก็บไว้รักษาหน้า ต่อให้อยากจะตะโกนแค่ไหนอ่ะก็จะตะโกนในแบบที่แบบไม่ให้คนอื่นได้ยินโอ้ยเรื่องเหี้ยๆแบบนี้ไงแล้วก็แบบเวลาแบบเศร้าอะไรเงี้ยก็ต้องแอบเศร้า คือจะร้องไห้ ก็ต้องฮึบไว้ไม่ให้ร้องไห้ให้เห็นต่อหน้าคนอื่น แต่ว่าแนวคิดของเอมิคล้ายๆหนูนะคะแบบคนที่แบบมีเป็นแฟนกันก็ไม่ควรนอกใจกันอะไรเงี้ยค่ะ อันนี้ก็จะเหมือน คือตอนแรกหนูอะค่อนข้างหลงทาง หนูแบบมีความกังวลสูงมากๆที่แบบว่าเอ้ยที่หนูทำมันจะถูกหรือเปล่าหรือว่าอะไรเงี้ย แต่ว่าก็มีการแบบจูนกันว่าแบบก็คุยกับพี่อดัมว่าหนูรู้สึกว่าเอมิมีแนวคิดแบบนี้นะคะอะไรเงี้ย ซึ่งแบบบางอันถ้ามันไม่ใช่อะเขาก็จะบอกเลยว่าไม่น่าคิดแบบนี้นะหรืออะไรเงี้ย หรือแบบบางอันหนูก็แบบพูดพูดพูดไปเลยตามตามที่หนูทำการบ้านมาเขาก็บอกว่านั่นแหละเอมิอะไรเงี้ย ก็คือค่อยๆจูนกันค่ะ
ครับดีมากครับ ดีมากดีมากดีมาก
พี่อดัมก็จะเป็นคนพูดตรงๆค่ะ แล้วก็ถึงเวลาที่เข้าซีนอะไรอย่างเงี้ยพี่พี่อดัมก็พาเข้าในหลาย ๆ ครั้งที่หนูเข้าไม่ได้ก็พี่อดัมก็คอยช่วยอะไรเงี้ยเอ่อในในการแสดงหนูอาจจะเข้าเองได้ แต่อาจจะไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ขนาดนั้นบางทีก็ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่แบบมันอาจจะไม่ใช่ทุกรอบแต่พี่อดัมก็คอยตบให้มันแบบแกยังเก้าสิบใช่ไหมแกเข้ามาร้อยเลยอะไรเงี้ย
ทุกคนอยากทำอะไรก็ได้ที่ตัวเองอยากทำเขาเคยมองเห็นเราป่ะเขาเคยแคร์เราหรือเปล่าเขาเคยฟังเราหรือเปล่า
รู้รู้สึกว่านลินคนหนึ่งที่หนูรู้สึกว่าเขาเขาเก่งมากนะแบบแทบจะเป็นเรื่องแรกของเขาเลยนะแล้วเขาแบบมารับบทแบบเออหนักๆ love scene อะไรเงี้ยคือแบบเขาก็ทำได้ถึงมากๆเขาแบบเป็นตัวละครไปเลยอะแล้วก็ชลลี่สุดๆคนนี้คือแบบตอนที่เวิร์กช็อปคือเขาแบบใส่เต็มมากๆแล้วหนูรู้สึกว่าเขาคือชลลี่จริงๆแล้วแบบฉากที่เข้ามา express หรือว่าแบบต้องมาคู่กับคนอื่นอะเขาทำได้แบบเขาไปถึงมากๆจริงๆทุกคนเขาก็ใส่กันสุดมากๆค่ะแต่ว่ามีสองคนที่หนูแบบคาดไม่ถึงมากกว่าว่าแบบเขาจะแสดงออกมาได้ขั้นได้ขั้นแบบจากที่แบบเรื่องแรกแล้วแบบกราฟขึ้นมาอย่างเงี้ยนะหนูแบบรู้สึกว่าโหเก่งกันมากค่ะ ถ้าตามแนวคิดหนูอะหนูรู้สึกว่ามันมีได้หลายแบบอาจจะเป็นเพราะว่าคนนั้นไม่รู้จักพอหนึ่งหรือว่าถ้าคนนั้นไม่เคยมีชู้แล้วอยู่ๆมีชู้อะก็อาจจะเป็นเพราะว่าสิ่งที่เขามีอยู่อะไม่ได้เติมเต็มให้เขาเพราะฉะนั้นเขาก็ต้องไปหาสิ่งใหม่อะไรเงี้ยแต่ก็ไม่อยากทิ้งของเก่านะของเพราะของเก่าก็ยังมีส่วนที่ดีอยู่อะไรเงี้ยก็เลยแบบเอองั้นไปมีชู้แล้วกันโดยที่ไม่ให้อีกคนนึงรู้ มีค่ะ <laughs> เยอะแยะมากมายเฮ้ยพูดอย่างนั้นได้ยังไงไม่กี่คนหรอก <laughs> เคยเป็นทั้งคู่ค่ะเพราะว่าเวลาหนูแบบเลือกคบกับใครหรือคุยกับใครอ่ะหนูจะเลือกแล้วว่าหนูชอบเพราะฉะนั้นหนูก็จะตัดสินใจว่าคนนี้แหละคือคนที่เรารู้สึกว่าเราจะไม่ทิ้งเขาถ้าทิ้งเมื่อไหร่ก็แสดงว่ามันแบบมันไม่ได้เหมือนกับที่เราคิดไว้ตอนแรกใช่ เซ็กส์สำหรับหนูหนูรู้สึกว่ามันคือการยินยอมกันทั้งสองฝ่าย ให้ สะพึมสะบัมพึมกันอะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไม่ยอมนั่นแสดงว่าเป็นการขืนใจหรือข่มขืนเอออะไรใดๆอะไรอย่างนั้นค่ะ มันแล้วแต่คนมากกว่าค่ะบางคนถ้าคู่เขาไม่ได้จำเป็นที่จะต้องมีเซ็กกันเพื่ออะไรในระยะยาวอ่ะก็ไม่จำเป็นแต่ถ้าสมมติว่าอีกคนนึงต้องการเซ็กแล้วอีกคนนึงไม่ต้องการมันก็มันก็ค่อนข้างจูนติดกันยากประมาณนึงความสัมพันธ์ก็จะมีความแบบเหมือนขัดกันประมาณนึงเลยอะค่ะก็อาจจะจำเป็นในบางทีอะไรเงี้ย ฝากติดตามซีรีส์เรื่อง The Outing ด้วยนะคะดูได้ที่ Viu เท่านั้นนะคะ Viu อ่านว่าวิว
รักรักของเธอนั้นจริงหรือเปล่า หรือว่าเธอรักกันแค่ชั่วคราวหรือฉันควรต้องยอมรับความจริง